เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Eclipse นะครับ หรือว่าชื่อไทยคือสุริยคราสนั่นเองนะฮะ เกมนี้เนี่ยชาว RPG Maker น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ แหมช่วงนี้พอบ่นว่าอยากเล่นเกมไทยปุ๊บ มีคนแนะนำมาตึมเลย เกมนี้ก็เช่นกันนะสำหรับใครที่อยากสัมผัสนะครับ ด้วยตัวเอง ลิงก์เดี๋ยวแปะไว้ด้านล่างกันแล้วกันนะ โหลดไปแล้วก็ปิดคลิปนี้ทิ้งเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ขี้เกียจเล่นนะฮะ อยากดูอย่างเดียวก็อยู่กับผมได้นะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วมาเจอกับเราได้ในที่นี่ทีวี3รถเรามาเริ่ม new game กันดีกว่า เพื่อประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ได้อย่างเต็มที่ขอแนะนำให้ท่าน 1. เล่นเกมนี้ในเวลากลางคืนเอาชิปหายมันยังกลางวันอยู่เลย โอเคก็ได้รอแป๊บ อ่ะเรากลับมาที่กลางคืนแล้วนะฮะเราเล่นเกมนี้ต่อแหมเราปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด 2 เล่นตามลำพังอ่ะลำพังอยู่แล้วเล่นคนเดียวนะ 3 ใช้ headphone จัดไปนี่ไม่เป็นปัญหา มีเสียงเหยียบกิ่งไม้นะ พ่อฮะ ช่วยด้วย หุย แอนดี้ สถานีตำรวจมิสแวลลี่นะฮะหุบเขาแห่งม่านหมอก ถอยไป ถ้าเข้ามาอีกแล้วก็จะระเบิดหัวเด็กเจ้านี่ซะ ตกลง ตกลง ใจเย็นนะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ปล่อยเขาไปเถอะ วางปืนซะ ไม่งั้นเด็กนี่ตาย ไอ้ใครเข้ามาวะ ก็ได้ ฉันจะวางมันลง อย่าทำอะไรลูกฉันนะ โอ้โห วางสักไกลเชียวพ่อฮะ ไม่เป็นไรแอนดี้ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย อะไรวะ ใครมา โอ้โห พวกแกอยากจะเล่นกับฉันนักใช่ไหม ก็ได้ งั้นฉันจะเล่นกับพวกแกเอง ทีนี้ตาแกแล้ว คุณพ่อ <laughs> เอาจบแล้วนี่หว่า มีเสียงนาฬิกานะ คุณพ่อชื่อ Kelvin เมื่อกี้นี้ฝันนี่อีกแล้วเหรอ นี่บ้านของ Kelvin นะครับ เสียงนาฬิกามันดังจังวะ มีสุริยคราสตามที่ข่าวบอกเลย มันมืดขนาดนี้เลยเหรอ นี่มืดแล้วเนี่ย สายป่านนี้แล้ว ฉันน่าอยู่ที่สถานีแล้วนี่ ชิปหายแล้วไปทำงานสายนะคุณพ่อ กด A หรือ Space Bar เพื่อสำรวจ กด W เข้าหน้าเมนู กด S ใช้อาวุธ คุณสามารถใช้ memo เพื่อบันทึกเกม memo คือตรงนี้สินะ จัดไปช่องแรก นาฬิกามันดังไปไหมเนี่ย It's starting to darken outside ข้างนอกเริ่มมืดแล้ว อุ้ยจำไบลไก่อะไรวะเนี่ย อ๋อผมกด S แล้วมันมีเสียง <laughs> กด W เข้าหน้าเมนูอ่ะ มีไอเทม Equip มีปืน โอ้โห handgun ว่ะ Journal มีบันทึกด้วยครับโหภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่เดินบนพรมก็มีเสียงเดินบนพรมด้วยฮะ เดินบนนี้ก็โอ้โหมีเสียงแตกต่างกันไปด้วย ก็แค่หนังสือ ฉันไม่อยากจะอ่านมันตอนนี้ โอเค เอาแต่ใจตัวเองจริงเลย Kelvin นั่นใครอ่ะ ฉันจะไปเข้าเวรที่สถานีแล้วนะ บางทีฉันอาจจะแวะไปหาแอนดี้หลังเลิกงาน จะไม่บอกโชคดีกันหน่อยเหรอ เซรา
โชคดี
แค่นี้เหรอ อันนี้น่าจะเป็นสีภรรยาเรา เราคงเซ็งหน้าดูนะฮะเมีย แค่บอกเลยขับรถดีๆนะยังไม่มีเลย อันขับรถจริงด้วยเว้ย <laughs> เราก็นึกว่าเดินไปทำงานนึกว่าอยู่คอนโด
เธอโอเคนะเอมม่า
โรงพยาบาลมิสเวลลี่วันเดียวกันนั้นเองนะครับ
จ้าขอบคุณที่อุตส่าห์พามาส่งโรงพยาบาลนะแอนเดรียรีเบคก้า
จุดๆ
พี่รอข้างนอกนะ
ผู้ชายผู้หญิงไอ้รีเบคก้าผู้หญิงเด็
จ้าพี่
รีเบคก้าผู้หญิงใช่ไหมเออโอเค เน็บภาคไม่ผิดเสียง
แน่ใจเหรอเธอเพิ่งหมดสติจะล้มบันไดนะ
ล้มตกบันไดนะจ้าจริงๆนะฉันไม่เป็นไรเลยเธอกังวลมากไปแล้วแอนเดรียเอาเสียงผู้ชาย
ถ้าเธอว่างั้นแล้วก็นอนพักเยอะๆนะ โรงเรียนเลิกแล้วฉันจะมาเยี่ยมใหม่แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการบ้านอาจารย์มอร์ตันล่ะเขาไม่เคยตรวจมันอยู่แล้ว
เอา
ขอบใจนะแอนดี้ เจอกัน
จ้า
จ้า
ทำไมเรียกแอนดี้อ่ะ หรือว่าสนิทกันแล้วเรียกแอนดี้แอนเดรีย
รีเบคก้า นี่กลับบ้านไม่ยอมรอฉันเลยเหรอ
เอาออกมาแล้วไปเลยเหรอ
รีเบคก้า เยี่ยม
ก็เยี่ยมดิเมื่อกี้ไม่เยี่ยมเพื่อนไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ไม่ตลกเลยนะรีเบคก้า นั่นเธอเหรอรีเบคก้า
อุ้ย เอ้า เดี๋ยวโดน เปิดเข้าไปแล้วแจกันตกใส่หัวปะเนี่ย โอ้มีตัดภาพไปเหตุการณ์อื่นในวันเดียวกันนะครับ วันนี้หมอกลงหนาจริงๆนะให้ตายสิ ขับรถยากซะเหลือเกินสุริยคราสนั่นอีก ไม่ต้องเห็นอะไรกันพอดีหรอทีนี้ <laughs> ขี้บ่นขับรถชนปะเนี่ย ไม่เอาน่ะ อย่าชนนะ โว้ วิทยุมันเป็นอะไรเนี่ย เอา ยังดังขึ้นอีกปิดมันก็ไม่ได้ วิทยุผีสิงแล้ว Kelvin เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันบังคับรถไม่ได้เลยบ้าจริง เอาโดนสกายเน็ตควบคุมรถ อันนี้คือเสียงรถคว่ำนะฮะรถ Protagonist Select เลือกตัวละครเหรอ อ๋อ มีตัวละครสองฝั่ง Kelvin บิชอปกับ แอนเดรียฟลอส เราต้องเล่นตัวไหนก่อนนะ เราไปตามพล็อตมาแล้วกัน เล่น Kelvin ก่อนแล้วกันครับ ปึ้ง Resident Evil อ๋อ ไม่ใช่เหรอ หิมะตกด้วย เกือบไปแล้วสิ อ๋อ นั่นมันถนน อ๋อ ถนนถูกตัดขาด รถเราตกไปแล้วเหรอ มันมีอะไรแปลกๆนะ ฉันต้องหาทางไปสถานี จะต้องรู้ให้ได้ว่านี่มันเรื่องอะไรกัน ไปสถานีแล้วรู้เหรอ วิ่งนะโอ้กด S กด S มันดังโอดโอดตลอดเลย นี่มีป้าย มีป้าย Miss Valley 4 กิโลเมตร นี่กิโลเมตรที่ 4 นะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ ทำไมต้นไม้มัน ไม่ออกดอกออกใบเลยวะ ต้นไม้ตายหมดแล้วฮะ เฮ้ย ทำไมเพลงเงียบ อย่านะ โอ้โห มีทาง มีป้ายบอกด้วย โรงแรมมิสวัลลี่กับ downtown downtown ขวา โอเค นี่ไปโรงแรมเหรอ Oh my goodness ฮัลโหล มี jump scare ปะเนี่ย ไม่น่ามีเราถึงโรงแรมแล้วนะฮะ เข้าได้ไหม เข้าได้ด้วย ชิบหายแล้วเข้าโรงแรมแล้ว เหมือนชีวิตจะหาไม่ save ช่องแรกจัดไป นี่อะไร Hotel Map Take it แน่นอนเอามาสิครับ เปิดดู แล้วนี่เราอยู่ไหน เราอยู่ล็อบบี้ใช่ไหม Front Exit อยู่นี่ครับ ข้างขวามีห้อง2ห้อง ลองเข้าไปดูสิ Hello อ้าว ต้องกดเข้าประตูด้วยฮะ กาน้ำชา โอ้ยจะปัจจัยไหล โอ้ย เสียงอะไรเอ่ย ประตูล็อกต้องการกุญแจ ข้างล่างมีอะไรไหมเอ่ย โอ้ เข้าได้ เสียงอะไร ใครเคาะประตูอีกเนี่ย ใครอยู่ในนี้ มีบางคนเคาะประตูจากข้างใน มองเข้าไปไหม จัดไป ไม่มีใครเลย <laughs> ไม่มีใครแล้วใครมันเคาะประตูวะ มีกระจกด้วยเหรอ กระจกที่สะท้อนทุกอย่าง ยกเว้นตัวเรา อ้าว ชิบหายแล้ว รู้สึกเหมือนงานจะงอก นี่มีคนเคาะประตูแต่ไม่มีใครอยู่ข้างในครับ มีเสียงกระจกไหมเนี่ย เพลงไม่มีนะจ๊ะ ประตูนี้ก็ล็อก โอเค ห้องฝั่งซ้าย ฝั่งขวานี่เรา ครบเรียบร้อยแล้วห้อง 103 104 นะฮะ เราสำรวจชั้นแรกให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ ห้องซ้ายอีก2ห้อง จัดไป save อีกได้ไหม จะได้ไม่ต้อง <laughs> ได้ไม่ต้องไปเจอเสียงพงเพ้งอีกนะฮะ เป็นเพื่อความปลอดภัย นี่แล้วเนี่ย ไม่มี โอเค ฝั่งล็อกอีกแล้ว ข้างล่างต้องมีแล้วแหละ ไม่มีต้องขึ้นชั้น2นะ โอเค ได้อยู่ ใครร้องไห้ ใครกินน้ำพริกหกหน้าประตูน่ะ กระจกสะท้อนทุกอย่างยกเว้นตัวฉันอีกแล้ว นี่อะไรอ่ะ painkiller ยาแก้ปวดเอามาเลย ฮัลโหลน่าจะมีประเด็นในห้องนี้นะฮะเท่าที่ ล็อกอยู่แล้วมีบางคนสะอื้นอยู่ข้างในมองไหม มอง no one ไม่มีใครเลยอีกแล้วเหรอ แต่มีเลือดอยู่ข้างหน้าเนี่ย น่าจะมีคนกินน้ำพริกหกแถวนี้ เรากลับไปที่ล็อบบี้แล้วกันนะแล้วก็ ขึ้นชั้น2นะจ๊ะแต่ก่อนจะขึ้นโอเซฟ ชิบหายแล้วมาชั้น2แล้วฮะชั้น2นี้มีอีก4ห้อง ห้องทางซ้ายนี่ก่อนเลย ล็อก นี้ the key ตรงนี้ก็ล็อก โอ้โหอันนี้พังเลยไม่ใช่แค่ล็อกนะอันนี้ งั้นเดินไปที่ ฝั่งนู้นฮะทางโถงทางเดินตรงนี้เดินจะเจออะไรหรือไม่ หนังสือพิมพ์หุบเขาม่านหมอกฉบับที่1ตุลาคมอ่านเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งผสมจริงอ้าวเรื่องแต่งผสมจริงนี่นะเลิกเลิกเลิกดึกแล้วกลับบ้านได้แล้วล่ะฉันตะโกนบอกเพื่อน3คนในกลุ่มที่กำลังทำงานอยู่ในห้องคณิตศาสตร์ของโรงเรียนแห่งหนึ่งฉันเงยหน้าขึ้นไปมองนาฬิกาที่พบว่าตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วก็ได้ก็ได้เพื่อนสาวเอาเพื่อนสาวเหรอก็ได้ก็ได้เพื่อนสาวกล่าวตอบรับแล้วบิดขี้เกียจพลางเรียกเพื่อนเพื่อมาช่วยกันเก็บข้าวของที่วางระเกะระกะอยู่เต็มพื้นแล้วลุกขึ้นมาคว้ากระเป๋านักเรียนของตนเองแล้วเดินออกจากห้องทันที
กลับก่อนนะคะ
เพื่อนสาว2คนตะโกนพร้อมกันทั้งที่ตอนนี้อาจารย์ทุกคนได้กลับบ้านไปหมดแล้วแต่เพื่อเป็นมารยาทจึงได้ตะโกนออกไปเช่นนั้นอ๋อไม่มีใครนะแต่ว่าตะโกนลาเหมือนลาเจ้าที่ล็อกเสร็จแล้วฉันกล่าวขึ้นขณะที่ล็อกห้องเมื่อกี้ที่ใช้ทำงานเสร็จอาจารย์หมวดคณิตไว้ใจพวกเรามากจนอนุญาตให้เราถือกุญแจกันเองเพราะพวกเราทั้ง4นั้นทำงานให้หมวดบ่อยซะจนชินแต่ต้องคอยหลบยามเอา หลังจากนั้นพวกเราก็เดินลงมาตามอาคารเรียนที่แทบจะไม่มีแสงไฟเพราะยามได้ขึ้นไปปิดหมดแล้วฉันเองนะไม่ได้กลัวอะไรหรอกเพียงแต่มีเรื่องเล่ามากมายในอาคารเรียนแห่งนี้ส่วนเพื่อนสาวอีก3คนนั้นก็กล้าๆกลัวๆอยู่แต่ในใจไม่ได้คิดอะไรพลันสายตาที่เหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดไทยนั่งอยู่ในห้องวิทย์ที่เปิดไฟสว่างอยู่พวกเราจึงมองกันเองและตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็คงจะเป็นพวกคนที่แสดงในงานโรงเรียนหรอมั้งแต่คืนนี้ไม่มีงานอะไรนี่เอาชิปหายแล้วฉันจึงไม่ได้สนใจอะไรและเดินลงอาคารต่อไปซึ่งตอนแรกเพื่อนฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่แต่เมื่อหันกลับไปอีกทีเธอคนนั้นกลับไม่อยู่แล้วบ้านาตาฝาดเหรอฉันยังไม่ทันคิดอะไรต่อไปจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงฝีเท้านับสิบวิ่งกรูกันมาจากด้านบนเวลาเกือบ2 ทุ่มในอาคารเรียนนี่นะปกติเขาไล่นักเรียนตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วนี่นะ วิ่ง เสียงเพื่อนคนหนึ่งของฉันตะโกนบอกทันที ฉันเองก็วิ่งรวมกลุ่มไปกับเขาด้วย จนเกือบสะดุด และวิ่งลงมาถึงทางออกเล็กๆ บริเวณป้อมยามทันที ในโรงเรียนเวลา6โมงจะปิดทางขึ้นลงทั้งหมด ลงได้แค่ทางเดียว คือบริเวณป้อมยามพลางหอบไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย เฮ้ย พวกหนูทำไมยังอยู่บนอาคารอีกล่ะดึกป่านนี้แล้วนะ ยามที่เห็นพวกเราวิ่งลงมาถามพี่คะบนตึกนั้นมันมี จะมีใครอยู่เล่าก็6โมงเขาไล่หมดแล้ว ยามคนนั้นกล่าวมาทันทีจนทำเอาทุกคนนั้นกลืนน้ำลาย และไม่พูดอะไรพลางวิ่งไปป้ายรถเมล์แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านกันหมด ในคืนนั้นเหลือเพียงความว่างเปล่ากับคำถามและข้อสงสัยที่ไม่มีใครตอบได้เนื้อเรื่องโดย Angel of Wind อ้าว นี่หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เนี่ยนะ หนังสือพิมพ์หรือกูดู The Shock อยู่เนี่ย เฮ้ นี่เหลือห้อง section สุดท้ายแล้วเนี่ย ชิบหายละ ใครมันหายใจอยู่นี้วะเนี่ย ประตูล็อกเหมือนว่ามีเสียงหายใจจากข้างใน มองไหมจัดไป ไม่มีใครอีกแล้ว เป็นอย่างนี้มา3ห้องแล้วเนี่ย เลือดเหรอ น่าจะเป็นน้ำจิ้ม น้ำพริก กระจกนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม โอเค สะท้อนทุกอย่างยกเว้นตัวเรา มีรูอยู่ที่กำแพงด้วย ปีนเข้าไปไหม จัดไปสิครับ รออะไร อ๋อ ทะลุมาห้องบน ใครมันทำรูไว้แอบดูวะเนี่ย ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะฮะ มีรูตรงนี้อีกอะ มีหลุมอยู่บนพื้น กระโดดลงไปไหม จัดไปสิครับ วุบ ลงเอาลงมา อ๋อ ลงมาชั้นล่าง ห้องที่ล็อกอยู่ มีกุญแจอยู่ตรงนี้ จัดไป กุญแจห้อง 202 202 แสดงว่าอยู่ชั้น2ใช่ไหม2โอ้โห ไกลเลย เดาว่ากว่าจะขึ้นไปชั้น2นี่น่าจะโดนตัวอะไรหักคอซะก่อน ใช่ไหม Unlock the door แล้วฮะ จัดไป ฮัลโหล save ก่อนนะ save ก่อนนะ ข้างบนชั้น2นะฮะ ห้อง202น่าจะเป็นห้องนี้ เป่ง มีรูอีกแล้ว มีใครหายใจในนี้ปะเนี่ย ไม่มีครับ รูทะลุไปห้องที่ประตูพัง ปีนเข้าไปไหม จัดไป โย โย ผมว่าประตูนี้ออกไม่ได้ เพราะว่า ประตูมันพังนั่น เราต้องลงไปชั้นล่างในห้องที่ล็อก ในชั้นที่1นะฮะ แล้วก็เก็บกุญแจใช่ไหม ใครมัน <laughs> ใครมันฝังกุญแจไว้ในห้องที่ล็อก แล้วต้องให้มันโดดลงหลุมวะเนี่ย นี่กุญแจห้องอะไร Hotel key เฮ้ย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  อะไรกันเนี่ย เอ้าทำไมมันมืดลงเร็วอย่างนี้ มันเกิดอะไรบ้าขึ้นเนี่ย เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ชิบหายแล้วมีกระสุนปืนด้วยจัดไป อุ้ยกดผิดโห เสียไปกระสุนหนึ่งเลยเนี่ย โอ้ยมีกระสุนให้แสดงว่าต้องบูแล้วใช่ไหมเนี่ย เปิดประตูครับ แล้วเราได้กุญแจมา ไม่รู้ว่ากุญแจห้องไหนด้วย เฮ้ย โอ้โห Resident Evil ภาค 2D โอ้แม่เจ้า แล้วกุญแจที่ได้มานี่ควรจะ ไปเปิดประตูไหนวะเนี่ย ผมว่าประตูนี้ว่ะ นั่นไงเล่า โอ้ โอ้ทะเลสาบมิสเวลลี่ ฮัลโหล ไม่มีอะไรนะฮะ เดินมาฝั่งนี้จะเจอซอมบี้หรือไม่เราต้องมาพิสูจน์กัน เดินเข้า บอกทีว่านี่เสียงไซเรน ไซเรนก็บ้าแล้วมันเสียงหมาหอน มีกระท่อมหลังบ้านด้วยฮะ เข้ากระท่อมไปจะเจออะไรไหมเนี่ยเข้าไม่ได้อีก อ๋อเป็นเล้าเลี้ยงไก่ว่ากระท่อมอะไรนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงใครสวดอะไรอะ เดี๋ยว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  ขอของหน่อย painkiller ขอบคุณครับ ใครสวดอะไรวะเนี่ย อ่านหนังสืออีกแล้ว ฮัลโหล ไม่มีอะไรอยู่นี้เลย ข้างหลังนี้เข้าไม่ได้ตรงนี้ห้องใต้ดินเหรอ ชิบหายแล้วคิดถูกไหมที่ลงมาเนี่ย โอ้โหมันสวดมันสวด มันสวดยาว ไม่มีของข้างใน เดี๋ยวเดี๋ยวขนลุกขนลุกตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ล่ะมีผลไม้ในตะกร้าที่เน่าแล้วเลิกสวดได้แล้ว โอเคไปแล้วไม่อยู่แล้วขอบคุณครับ เราไม่อยู่แล้วเรา มาแค่นี้เรามาแค่นี้ พอแล้ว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 ออก ออกมาข้างนอกก็เจอเสียงหมาหอนอีก ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมีอะไรอยู่ในน้ำด้วยอ่ะ งูเหรอ งูยักษ์แน่นอนนะปลาดุกยักษ์ ตัวอะไรสักอย่าง เราลงน้ำไปเล่นกับเขาได้ไหมเนี่ยไม่ได้เหยียบบนใบบัวได้ไหม นี่บ้านใครมีตุ๊กตาหุ่นฟางด้วย สแกครอล ดูหน้าขนลุกเหลือเกิน มีตากผ้าด้วย เข้าไปแล้วนะครับบ้านเคยล็อกกันบ้างไหมเนี่ย โอ้มีเตียงสองเตียง มีห้องใต้ดินอีกแล้วอ่ะฮัลโหลมีของ มีเลือดอยู่นี้ด้วยขวานด้วยจัดไป โอ้โหในนี้มีเสียง เขาเรียกว่าเสียงแมงวันนะครับมีผลไม้เน่าเพียบเลย แมงวันก็เลยขึ้น พอขึ้นมากๆมันก็จะเป็นแมงเดือนนะครับแล้วก็ เป็นแมงปีอะไรก็ว่าไปหนักๆหน่อยก็แมงทศวรรษนะครับแล้วก็แมง ศตวรรษ น่าจะพอได้ละ นี่สะพานโอ้สะพานเมื่อกี้นี้ที่เห็น ก่อนหน้านี้นี่พังหมดเลยนะ2 อัน เฮ้ย กูหยิบน้ำพริกมากินแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยยิงผิดอีกแล้วโอ้โหกระสุนหายเบิร์ด โอ้ my goodness เอ้ยเอาเลือดไหลอีกแล้วน่ะ คุณพ่อแอบหยิบน้ำพริกมากินใช่ไหมเนี่ย เลือดไหลอีกแล้ว ปุ่ม A กับปุ่ม S มันอยู่ใกล้กันครับแล้วก็ กดผิดแล้วยิงปืนหมดไป2 ลูกแล้วเนี่ย มีอยู่6 นัดนะตอนนี้เหลือ4เฮ้ยใครสั่งใครสอนให้มาโบสถ์วะเนี่ย ตายแล้ว เข้าโบสถ์ละจ้า อุ๊ย เฮ้ย อะไรกันนะถอยไป ถอยไปไม่งั้นฉันยิงนะ ถอยไปยิงอ๋อยิงนี่นะนี่นะยิงไปอีก2 นัดพระเจ้าจอร์จบ้าหรือไงวะเนี่ยผีดิบมันอยู่ในโบสถ์เนี่ย โอ้โหในโบสถ์มันควรจะมีที่ save ด้วย โอเคไหนๆก็ save ตรงนี้แล้วนะฮะก็ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะถือว่าเปิดเรื่องมาก็บอกตามตรงก็งงนะครับเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวคงรู้เองนะฮะที่สำคัญนะฮะกระสุนเหลือ2 นัด <laughs> โคตรเปลืองเลยเพิ่งเจอผีไปตัวเดียวเองนะ โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ See you again yesterday เจอปืนครับผม